สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 1 ถึง 31 ธันวาเป็นเดือนสุดท้ายเดือนท้ายสุดของปีนี้แล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งขอให้ทุกคนร่ำรวย เป็นวันสำคัญวันที่คนทุกคนตั้งตารอนะจ๊ะขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยกันทุกคนเลยนะจ๊ะโอเคไหมมากันที่ราศีถัดไปค่ะ ราศีธนูค่ะ1ถึง31 ธันวานี้ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ โอเคไหม มาเรามาดูกันว่ามีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักเน้นหนักเรื่องความรัก ความรักจะเป็นเช่นไร มาธนูจ๋า ดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมด3ดาบโอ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 ระวังมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ ระวังการเข้าใจผิดหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดด้วยนะ อาจจะมีความรู้สึกถึงอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือการพูดจาอะไรก็ตาม หรืออารมณ์ที่รุนแรงด้วยนะ The Lover ก็มา The Lover ก็มา เดี๋ยวนะ เบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อยๆไหมช่วงนี้ อารมณ์ธนูไม่ค่อยดีนะจ๊ะ รู้สึกถึงการเบื่อหน่ายกำลังอยากจะตัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอ้ไพ่จบเป็นเหมือนเมื่อกี้เลย เป็นเหมือน กุมเป็นเหมือนกุมเลยไพ่จบเป็น The Hermit ค่ะ จบเป็น The Hermit โอ้ยตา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 ยจบเป็น The Hermit อยากอยู่เงียบๆคนเดียวใช่ไหมอ่ะ มาเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณไพ่ของสามดาบค่ะ ระวังมีความขัดแย้งไพ่ใบนี้ความขัดแย้งอาจจะไม่พอใจคนในที่ทำงาน หรือไม่พอใจใครก็ได้ หรือคุณอาจจะทะเลาะกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทหารตำรวจราชการ คือเราพูดอะไรไปเขาเข้าใจผิดเข้าใจถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา ช่วงนี้มีความหงุดหงิดอารมณ์เสียมีปัญหาจุกจิกน่ารำคาญใจค่ะ อารมณ์แบบบัดจอยสักเท่าไหร่มีแต่ปัญหางงๆเหมือนกันว่าเราพูดอะไรไปหรือสื่อสารอะไรไปก็ทำให้คน เข้าใจผิดได้ ช่วงนี้การเงินก็ไม่ปลอดโปร่งโล่งใจนัก สถานการณ์การเงินก็เป็นความรู้สึกที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์การเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้เงินอาจจะตึงมือนิดนึง แต่มันมีอยู่แหละ ไม่ใช่ว่าไม่มี คุณสามารถบริหารจัดการได้แหละ แต่ว่ามันตึงมากตึงมือตึงตึงตึง ช่วงนี้นี่มีแต่ปัญหาไหมบางทีก็ปัญหามาจากเพื่อนเพื่อนร่วมงานเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยลูกน้องคนรอบข้างมันมีแต่ปัญหาจุกจิกกวนหัวใจบางทีก็อยากเงียบๆอยากสันโดษแล้วนะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากสุงสิงไม่อยากยุ่งกับใครมองถึงอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีด้วยนะช่วงเนี้ยมองถึงคุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งระวังคนแบบ คนพาลคนที่เราไปพูดอะไรด้วยแล้วเขาพาลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องมันจุกจิกจุกจิกถ้าคุณใช้อารมณ์ที่รุนแรงมันก็จะบานปลายไปใหญ่โตเงียบๆไว้ดีเงียบไว้ธนูมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ให้เงียบให้นิ่งให้ปล่อยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราช่วงนี้มันเป็นดวงของเราเองที่ช่วงนี้เราเกิดความรู้สึกอย่างนี้ การงานก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่ค่ะงานกับเงินนะมันอาจจะมีความ back หลังของคุณนะ back up คุณเนี่ยก็มีเป็นคนมีสตางค์มีฐานะช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆมีความร่ำรวยอยู่เงียบๆนะจ๊ะแต่ว่าเงินที่ตึงมือหรือเงินที่ขาดเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ใช้ในแต่ละเดือนในแต่ละวันก็ได้ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีสมบัตินะมีที่ดินมีบ้านมีรถมีสมบัตินะธนูนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ก็ ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นเรื่องของการเงินก็จะสามารถจัดการบริหารจัดการไปได้แต่ว่ามันถ้ามีหนี้สินอยู่ก็มันก็ตึงไปหน่อยป้ามันก็รู้สึกถึงแบบยังจัดการหนี้สินไม่ได้ถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิตหนี้รถที่ต้องผ่อนหนี้บ้านที่ต้องผ่อนก็ต้องจัดการน่ะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อยๆอยากจะ บางทีอารมณ์ก็แรงนะพร้อมบวกพร้อมไฟเลยด้วยจริงถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจหนักมากๆอ่ะ พร้อมบวกนะบอกก่อนนะพร้อมไฟและพร้อมแบบ ขาดก็ขาดหักก็หักอารมณ์นี้เลยทีเดียวเชียวนะคะ ในด้านของความรักในใจของคุณยังมีความรักสามเศร้าเหรอความรักทำให้คุณหงุดหงิดนะถ้าคุณอยู่ในประเด็นของรักสามเศร้ารักซ้อนหรืออยู่ในประเด็นของคนรักที่เรามีเราเสน่ห์แรงไง มีเสน่ห์แรงคนที่อยู่ในความรักของคุณก็ทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจใช่น้อยค่ะ จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะอย่างที่บอกหรือบางคนมีความรักมีคนรักอยู่ก็อาจช่วงนี้อาจจะมีความห่างไกลจากคนที่คุณรักนะคะ ก็คิดถึงคนที่รักบางคนเจอรักสถานการณ์ของไม่รู้ว่าตัวเลือกที่เราเลือกอยู่เนี่ยมันใช่ตัวเลือกที่ถูกไหมหรือว่าไอ้คนที่เราไม่เลือกเนี่ยมันสร้างความรู้สึกให้กับเราค่อนข้างมาก เหมือนธนูเองเป็นคนที่รักอิสระนะ รักอิสระรักความรู้สึกที่ตัวเองเป็นไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครมากมายก่ายกองเป็นคนรักสนุกเป็นคนรักอิสระในความคิดในการกระทำไม่ชอบอะไรที่ผูกมัดมากมายนะจ๊ะธนูจะเป็นแบบว่า มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไปไหว้พระหรือการอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากสังสรรค์ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นถ้าการมี คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าให้ระวัง เขาอาจจะพูดจาให้เราหงุดหงิดโมโหได้ในด้านความรักเนี่ยก็อาจจะบาดหมางกับคนรักก็ได้นะคนรักทำให้คุณหงุดหงิดอยู่เรื่อยๆมีความรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเราเราไม่มั่นใจในตัวเขา แล้วก็ช่วงนี้เราพร้อมเหวี่ยงพร้อมวีนหรือเราพูดอะไรไปแล้วเขาก็เข้าใจไปอีกแบบนึงเนี่ยความรักแบบนี้ต้องระวังแต่คุณยังหนักแน่นในความรักความสัมพันธ์คุณจะใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวทุกๆอย่าง บางทีก็ไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้คือตัวเลือกหรือคนคนนี้เราจะเลือกแต่ว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณเลือกอาจจะไม่ได้สุขสมอารมณ์หมายตามที่คุณต้องการยังมีความหงุดหงิดยังมีความอารมณ์ที่ขุ่นมัวมีความหึงหวงเกิดขึ้น มีความทุกข์ในใจในเรื่องของความรัก บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่อารมณ์เราไม่ดีไง พออารมณ์เราไม่ดีเราก็รู้สึกถึงพูดอะไรไม่เข้าหูเราก็พร้อมเหวี่ยงด้วยนะ อารมณ์นี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีนี้ราศี The Lover เมถุนค่ะ The Hermit แล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะน้ำก็ค่อนข้างมาแรงนะคะน้ำ บางทีทะเลาะกันด้วยคำพูดที่แบบ บางทีคำพูดมันก็ไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไปที่คนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไง เขาคิดยังไงกับคุณเขารักคุณไหม ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคะ คนที่คุณรักค่ะเขาเป็นยังไงอารมณ์เขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไง โดยส่วนตัวแล้วเขาเป็นยังไง ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอ ใช่ Four of Swords ใช่เขาก็หงุดหงิดใส่เราบ่อยๆนะบางครั้งอ่ะ บางทีคุณอาจจะต้องนิ่งอ่ะพูดตรงๆต้องนิ่ง เขามีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยคนที่คุณรักอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ในบางคนระวังความสัมพันธ์ที่พูดจาส่อเสียดที่พูดจาทิ่มแทงกันและความสัมพันธ์นั้นมันจะจบเหมือนเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เขาอยากจะพักบางคนได้พักกายพักใจพักเบรกหยุดนิ่งกันละ ประมาณนั้น เขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกับคุณก็ได้ที่คุณไม่สบายใจเอาชนะคะคานซึ่งกันและกันหรือเปล่า ไปดูเขาซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ Justice เขารู้สึกว่าเขาทุ่มเทอะไรให้คุณแล้วเขาไม่ได้ตอบแทนอ่ะเขาเลยพยายามจะถอยตัวออกห่างไปเพื่อไปทุ่มเทกับชีวิตของเขา จริงๆ เบื่อกับความมันเบื่อมันเหมือนอะไรที่เกิดซ้ำๆเดิมๆแล้วมันเป็นความขัดแย้งเขาเริ่มไม่อิน เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาก็รู้สึกเหนื่อย หมายถึงในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะคิดว่าเขาทุ่มเทกับคุณทุกอย่าง และคุณก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการทุ่มเทเป็นการความชัดเจน เป็นการบอกเขาเลยเขาคิดว่าเขาทุ่มอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเขาก็เลยรู้สึกเหนื่อยมากๆเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ เหมือนจะอยากเดินออกไป เหมือนจะไม่อยากคุย เหมือนอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆเหมือนกัน อารมณ์นี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณคะเขามองคุณเป็นคนยังไง The Empress เขามองคุณเป็นคนดีแหละ ดูแลเขาได้ดี เอาใจใส่เขาได้ดี เขาก็โอเคกับคุณ คุณเป็น The Empress ของเขาเลยนะ เพียงแต่ว่า Knight of Swords บางทีคุณก็เอาแต่ใจ บางทีคุณก็มีความรู้สึกของการที่ เอาแต่ใจตัวเองอะแล้วเหมือนคุณไม่รักเขาจริงๆ เขามองว่าคุณอาจจะเบื่อเขาไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว คุณอาจจะทำเหมือนรักแต่ไม่รัก แล้วก็บางทีคุณก็ใช้อารมณ์ที่รุนแรงใส่เขาเหมือนกัน หงุดหงิดใส่เขาอารมณ์เสียใส่เขา มันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ มันไปด้วยกันได้ยาก เหมือนเขาก็เบื่อ เบื่อ เบื่อ เบื่อกับความสัมพันธ์นี้ มากๆ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ธนูจ๋าความสัมพันธ์ของคุณ จะเป็นยังไงต่อในเดือนนี้จะเป็นยังไง คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ คุณอาจจะได้ ทำอะไรก็ตามที่คุณรักที่คุณชอบ แล้วคุณก็รู้ว่าสถานการณ์มันแค่อึมครึมคลุมเครือกันพักๆหนึ่งนะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมแหละ มันเป็นแบบนี้บ่อยๆอยู่เป็นตลอดน่ะ เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าเดี๋ยวถึงเวลาจุดๆหนึ่งก็ต้องกลับไปคืนดีกันกลับไปพูดคุยกันอยู่ดีนั่นแหละ คุณคิดว่าคุณน่าจะมีวิธีคุณปล่อยให้เวลามันเยียวยาตัวเองก่อนมั้ง ความสัมพันธ์ที่มันมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีความรักแต่บางครั้ง มันอารมณ์ของคนมันไม่ได้ดีตลอด 24 ชั่วโมงอะบางทีคำพูดบางคำหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ไปกระตุ้นต่อมอารมณ์ในตอนนั้นคนบางคนกำลังยุ่งกำลังหงุดหงิดกำลังแบบแย่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยไปเจออะไรที่มันคำพูดที่มันไม่ดีหรืออะไรที่มันต้องทนมันต้องฝืนมันก็ตู้มออกไปแล้วมันก็ ทะเลาะกันสุดท้ายก็ได้กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ในความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปไปกลับกลับยังไม่จบไม่จบหรอกมันไม่จบหรอกมันไม่จบ อะไรที่เขาต้องการกับความสัมพันธ์นี้คะอะไรที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้อะไรเหรอ อะไรที่เขาต้องการความรักค่ะ Nine of Pentacles ความรัก การใส่ใจเงินความมั่นคง The Sun ความสุขการเติมเต็ม หนึ่งเงินการเปย์ไปในเรื่องใจไปในเรื่องเงินเป็น support ใจ support เงิน support ความรู้สึกดูแลใส่ใจเอาใจใส่ในสิ่งที่เขาต้องการอยากได้ความสุขเหมือนช่วงแรกๆที่เราคบกันเราคุยกันหรือถ้าเรามีเรื่องบาดหมางค้างคาใจกันก็ขอให้มาปรับความเข้าใจมาพูดกันไม่ชอบสถานการณ์ที่อึดอัดและคลุมเครือแบบนี้นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สุดท้ายจะจบลงที่ตรงไหนล่ะ สุดท้ายจะจบลงที่ตรงไหนความรักความสัมพันธ์นี้ Page of Pentacles คุณอาจจะดีลกับสิงห์ ตุล สุดท้าย Queen of Wands สุดท้ายแล้วขอให้ต่างคนต่างเดี๋ยวก็กลับมาค่ะให้ต่างคนต่างในอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพราะคุณสองคนยังเก็บกอดความรู้สึกดีๆต่อกันมีเยื่อใยต่อความสัมพันธ์ผูกเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมายืดยาวถ้ามีใครสักคนที่ยอมหมายถึงก็ ถ้าอีกฝ่ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเย็นถ้าอีกฝ่ายเย็นอีกฝ่ายหนึ่งแรงได้ถ้าแรงต่อแรงปะทะกันยังในเสียความสัมพันธ์ก็อาจจะไปในทิศทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรพูดก็ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดอย่าไปเติมฟืนในเชื้อไฟเดี๋ยวมันจะบานปลายไปใหญ่โตสุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาหากันได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนะจ๊ะมันไม่จบหรอกนะ แต่ขอเวลาเรียกว่าขอเวลาอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งขอเวลาแห่งการ มันเวลามีปัญหาเนี่ย เวลาจะเยียวยาได้ทุกอย่างเวลาทำให้คนอารมณ์เย็นขึ้นได้คิดมากขึ้นอย่าทะเลาะกันหรืออย่าทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันทักฝ่ายหนึ่งโมโหเนี่ยต้องเดินออกมา สักคนหนึ่งก่อนนะเพราะว่าถ้าต่างคนต่างแรงมันมีแต่คำพูดที่เชือดเฉือนเจ็บปวดใส่เข้าหากันทุกอย่างมันก็ไม่โอเคอ่ะขอไพ่แนะนำในเดือนนี้ก่อนไพ่แนะนำที่สำคัญในเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณคะ อย่าเอาชนะกันค่ะไพ่ของการเอาชนะถ้าคุณสองคนเอาชนะกันไม่มีใครความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้ไปได้ เพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งร้อนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นไฟอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นน้ำ ห่างกันสักพักก็ดีเพื่อปรับความเข้าใจแต่อย่าห่างกันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นช่องว่างระหว่างคนอื่นให้เข้ามาแทรกตรงกลางได้ สามถ้วยเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยอม drop ความรู้สึก drop อารมณ์ drop อีโก้ลงสักหน่อย เหตุผลใดๆก็ตามเอาความรักถ้ายังมีความรักความผูกพันและยังมี สิ่งที่ดีๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ drop มันลงและเข้าหากันซะนะจ๊ะเดี๋ยวก็ได้ดีกันแล้วโถเอ้ยเรียกว่าอะไรตบจูบตบจูบเหรออารมณ์นั้นหรือเปล่าอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยวันนี้นะคะวันที่ทุกคนรอคอยขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยกันทั้งทุกคนที่เข้ามาดูช่องอาจารย์เลยนะเป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐีเก่าก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปวันแห่งที่ทุกคนรอคอยนะจ๊ะบ่ายๆนี้จะโชคดีกันทุกคนรับทรัพย์รับโชครับลาภรับเงินรับทองเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ